หยาดเหงื่อแรงงาน
แม่
อืม
พี่นัทก็หยาดเหงื่อแรงงานพี่นัทสี่พันนั่งการเสียน้ำลายพี่นัทเนาะแต่ให้แม่มีความสุขเนาะได้ไม่ต้องมาผ่อน
ไม่เป็นไรหรอกเดือนนี้ก็รับเละได้เป็นแสนเลย
อืม
โอสาหัสแสนแสนแสนสาหัส
โอ้โหสาธุสิพูดดีๆ
สาธุ
โอ้ยไปแช่งตัวเองในทางที่ไม่
เออ
อ่ะ
ดีสิเนาะแม่เนาะ
ไม่ใช่ เนาะ
เอ
ขอแต่ให้มีเนาะ
อ
เป็นไงพี่นัทช่วยพี่นกไปเท่าไหร่เนี่ย
สี่พัน
สี่พัน
เงิน
อ้าวแม่แม่ไปสาม
เงิน ฮะ
สามหมื่นเก้า
อืม
ก็เป็น
ไม่มีสามหมื่นห้าสามสี่
อ๋อแม่มีแม่แม่แม่ออกไปสามหมื่นห้าเลยเปล่า
อืมสองหมื่นห้า
ใช่ สามหมื่นห้า
หืม
แม่ออกสามหมื่นห้า
อ๋อแม่สามหมื่นห้าพี่นัทออกพี่นัทออกอีกสี่พัน
แม่
สี่
สี่พัน
โอ้โหก็ได้เลย
ได้เลย เพราะว่าแม่บอกว่าจะเหลือมาผ่อนเอาเก้าพันมันไม่ได้
โอเค
ถ้าเก้าพันมันเลือกสองปีดอกท่วมต้นอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
ก็เลยออก
อ่าอ่า
ให้มันครบสามหมื่นเก้า
พี่นัทก็เลยใจป้ามออกให้
โอเค อ่าอ่าอ่า
ดีขึ้นนะแม่ก็ดีใจ
จ้าแม่
แต่ก่อนแม่
แม่ดีใจไหมแม่
แม่ดีใจไหมลูกได้มอไซค์แล้ว
ดีใจ ดีใจ
อืม
เนาะ แม่ด
แม่แม่นานแค่ไหนกว่าแม่จะได้ซื้อคันเนี้ยให้แม่ให้ลูก
ี
แต่ว่า
แม่ดีใจไหมหนูมีลูก มีหนูเป็นลูกอีกคนเนี่ย
เอา
ดีใจดี
วันนี้เรามีพี่นัทมาด้วย มีพี่นามาด้วยนะครับ
แม่แม่ก็ดีใจเพราะว่า
พาพี่นกมาซื้อรถกันนะวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูรถพี่นก มีอะไรแถมบ้างนะ
อืม
แม่อันนี้เป็นรถเป็นรถคันแรกที่แม่ซื้อให้ไอ้นกได้มั้ง
แม่ซื้ออันลูกสามสี่คันเลยนะไม่ใช่คันนี้นะ
สามสี่คันเนี่ย
สามคันสี่คันแล้วนะ
อืม
แต่ก่อนออกอยู่มุก แต่มุกแพงกว่าสกุลถูกกว่ามุก
อ๋อ อืม
เพราะว่าเป็นออมสินแล้วก็พรประเสริฐเนาะ
อืม
อยู่มุกน่ะ แม่ก็เคยออกให้ลูกอยู่แต่ว่า ไหนไหนก็ มันก็ไปตำงัวตำควาย
อืม
ขี่แล้วก็ตำงัวตำควายแล้วก็ทิ้ง
อืม
ก็เอาไปให้คนไหนนะเขาก็มาเอาไป
อืมเขาลองอยู่
คันคันหนึ่งก็เอาให้น้องเขย
เขากำลังลองอยู่ยังอ่ะ
ยัง
ว่าแม่รถเรารถเราสีแดงอ่ารุ่นรุ่นรุ่นนี่คันขาวน่ะกระบะ
ไปหาอะไรมารู้ไหมถุงพระเบียร์
หืม
รู้ไหมหาอะไรมา
หาอะไรอ่ะฮะ
เชือก
เสื้อ
เชือก เชือกมัด
โอ้โหเสื้อเรามีอยู่
อ่าไม่รู้เราบอกว่าเชือกเราไม่มี
อืมแล้วจะไหนมาเนี่ย
ลองวนข้างหน้าดูยังลองสิ อ่ะลองวนสักรอบที่พี่นกอ่ะ
พี่นกพี่นกลองขับหน่อยสิลองขับก่อน
ลองขับสักรอบหนึงก่อน
เอาเปิดเลิกเปิดยางก่อน
โอ้
จะรีบยกไปไหน
ย
อืมระวังรถด้วยพี่
ได้อยู่บ่สองคนอ่ะเยี่ยมไหม
ไม่อยากจะทำอะไรไม่ร้านเขาไม่ให้
อึ๊บ
เออได้อยู่ของไม่ค่อยดี
จริงๆอะกินหน้าร้านน่ะมีหลายคนซอยแล้ว
ว่ะ
มาแล้วดีใจกับบ่าวนกด้วย
แต่มันมีเพลงเขาก็ให้ขึ้น
บอกเขามักยาก
เอาพี่นกพวงมาลัยไหว้ยัง
อ้าวมือนะอยู่ตรงนี้ มือใส่แม่
นี่
โอ้พวงมาลัยขับรถที่บ้านก็ได้ค่ะแม่ แกเริ่มสตาร์ทอ่ะ
เสียกเสียกพ่อมาครับท่านนะอันนี้เสียกจากร้านเลืออะไรโอ้ยขี้ทีโพด
ร้านให้มา
มา
ฮะทำไมนะมันเป็นอะไรนะ
อืมว้าว
เป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงได้ได้เอ่อทุ่มเงินสดทุ่มเงินสดออกเต็มเต็มรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
คุณหวางสู้แม่แม่ให้ที่อยู่พี่นัทเนาะพี่นัทก็
อืม
ตอบแทนได้แค่นี้
ก็มีความเมตตาซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ฮัลโหลแม่โอเค โอเค เดี๋ยว
พ่ออยู่มั้งเสียพี่นัทซื้ออะไรเนี่ย
ฮะ
กระดูดฟุ้นนี่นะ
ดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำได้ด้วยนะเบียร์ดูดฝุ่นในรถเจ้าได้ด้วย
อืมไม่ได้ไอ้รถใหม่ดีใจปะใจไหนเลย
รถพี่นกนะคะ FC เป็นไงพี่นก
จะได้ขี่รถสบายๆแล้วเฮ้าทีนี้
อืมเอากุญแจออกมา ซะก่อนน่ะน่ะ
อืม อยู่อยู่มั้งเนี่ย
อันนี้ พี่นก พี่นกรู้สึกยังไงคะ
อืม
อะ
ธรรมดา
ธรรมดา
ว่าบอกสั้นๆ โอ้โห
โอ้ ย
พี่นกแม่อุตส่าห์ซื้อให้
ว่าวจังสันพ่อหือ
มีความสุขไหมได้รถใหม่
ของขวัญปีใหม่เลย
มีความสุขดีใจวะ โอ้ยบอกธรรมดาวะซะ
ว่าไปฮอดบ้านพอแล้วแล้วสิบิด
รถรถพี่นกมีชื่อนะเนี่ยหนูจะเรียกมันว่าไอ้มดแดง
พี่นกพี่นกอย่าน้ำตาไหลสิ พี่นกจะร้องทำไม
อย่าให้
ฮ้อน
ไอ้แย่แกดิ
ฮ้อน อือหือ โอเค โอเค พร้อมแล้วก็เดินทาง กันต่อ นี่ก็เป็นความภูมิใจของคุณแม่นะครับที่ซื้อรถให้กับพี่บ่าวนกนะครับทุกท่านไป
ค่ะ
อือฮึ
ถนนเป็นไงลูก
ไป
อยู่กับยาย ฮะ อยู่กับยายเป็นไงบ้าง
โอ้ย อันนี้ก็
ฮะ นกน้อย
เฮ้ย ไปเมื่อนำมา
แม่เดี๋ยวพี่นัทโอนตังค์ให้ฝากซื้อกระเช้าเท่าไหร่แล้วโอนมาบอก
ฮะ กระเช้าอย่าง
กระเช้าแบน
อ๋อ โอเค จะเอาแบรนด์บอก
เอาแบนซื้อให้แม่ผู้ใหญ่ซื้อฟรีฝาก
โอเค โอเคค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวน้องไปดูให้ที่แมคโคร
ฝากหน่อยเด้อ
ได้ได้ อืม
ไป
ไปกลับบ้าน เอาหาว
อืม
ไปไปไปกลับบ้านมา
กลับบ้านไหม
อืม
กลับบ้านไหม
กลับกับยายไหม
อืม เมื่อนำก่อนล่ะไปอะ
เห็นพี่น้องเราคิดถึงน้ำกับเนนจังเลย
อืม
อุตส่าห์อุ้มให้
อ๋อถ้าให้กินเชื่อไหมถ้าหนูให้กินยาเขียวนะแม่
อืม
รอด
ตัว
หนูเพิ่งมารู้
ตัวหางผิดเนาะ
ค่ะ หนูเพิ่งมารู้ว่า
น่าสงสาร
ไม่ต้องพาไปหาหมอเลย ให้กินยาเขียวพอจบ
อืม
อืมหนาวเนอะ
คิดถึง
โอเคทุกคนนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวขออยากกลับบ้านก่อนนะครับ
นั่งร้องไห้ไม่รู้จะร้องยังไงบอก
สวัสดีครับ。